เราสะพายเช่นเราสะพายเช่น ต่อไปนี้พวกเราหกคนรู้ไหมครับใครเกิดจังหวัดไหน สลับไทย
สลับไข่ครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับหลังจากนี้จะขอเลือก หนึ่งคนมายืนตรงกลางวงพร้อมแล้วคนที่อยู่ล่างสุดยืนกลางวงครับเชิญ
ล่างสุดยืนกลางวงครับผม
ปรบมือเชียร์ นี่เป็นรอบสายเซิร์ฟ
มือต้องมาครับมือต้องมา
มือต้องมา เพลงมา ฮิฮิฮิ เสื้อเสื้อลายเสื้อลายเฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โห หมดรอบหมดรอบตั้งไข่
ตั้งไข่ครับ
สลับไข่
สลับไข่ครับ
รอบนี้ผมจะบอกว่าคนต่อไปนี้เอามือออกท่านรอด
อ่า
คนบนสุดเอามือออกครับรอดฮะ
บนสุดเอามือออกครับ
คนล่างสุด เอามือออกครับรอดฮะ
สุดเอามือออกครับผม
จากล่างขึ้นบนคนที่สามรอดครับ ที่เหลือวางไว้ที่เหลือวางไว้ ต่อไปคนโดนคนโดน คนโดนคนที่อยู่บนสุดโดน ผมไม่จับมือเฮฮะ โอเคเอาโอเคผมจะปรบมือหน่อย ต่อไปนี้ชูมือ ผมจะเรียกผู้โชคดีหนึ่งคนจากล่างขึ้นบนจากล่างขึ้นบนคนที่โดนเรียกผู้โชคดีต้องยืนตรงกลางวง อ่า คนที่ผู้โชคดี คนแรกได้แก่คนที่อยู่ล่างสุดยืนกลางวง โอ้โห โอเค หน้าที่ของเพื่อนคือเชียร์ให้เต็มที่
ครับผมโอ้โห
คนล่างสุดครับ ทำท่านี้
โอ้โหต้องลงมือบนเหนือศีรษะ
เพลงมาจัดบัตร ใครเต้นดีใครเต้นดีแจกคะแนน ใครเต้นดีแจกคะแนน โอ้โห สุดยอดพี่เน็ตสุดยอด หมดรอบรอบแรกช้ามากฟังกันดีครับนี่คือ รอบต่อไปนี้ผมจะบอกคนที่รอดหมายความว่าเอามือออกท่านรอด
ครับผม
คนอื่นยังอยู่เหมือนเดิม จากบนลงล่าง คนที่อยู่ล่างสุดรอดครับ จากบนลงล่าง คนที่อยู่อันดับสองรอดครับ
บนลงล่างสองรอดฮะ เหลือสี่ท่าน
จากล่างขึ้นบนคนที่อยู่อันดับสามรอดครับ ต่อไปคือคนเดินคือคนที่เดิน จากบนลงล่างคนที่หนึ่งโดน โอ้ รอบนี้เป็นรอบสายเสริมโอ้โหสายเสริม เธอต้องรับ
สลับตำแหน่งครับ อ้าว สลับไข่สลับตำแหน่ง ไม่จำเป็นต้องวางพื้นนะไม่จำเป็นต้องวางพื้นลอยๆขึ้นมาก็ได้อ่าลอยๆขึ้นมาก็ได้
ลอยขึ้นมาฮะ
ต่อไปนี้ผมจะเลือกผู้โชคดีหนึ่งคนมายืนกลางวง
อ่า
คนคนนั้นเป็นคนโชคดีมาก
ครับ
คือคนที่อยู่ล่างสุดยืนกลางวง
โอ้โหที่เหลือต้องพิงตอนนี้ครับที่เหลือต้องพิงครับตอนนี้
โอ้โหเพลงนี้เพลงนี้เหมือนต้องส่งประกวดแน่เลย
พร้อมเพลงมาก
โอ้
คุณได้ครับระหว่างสีเขียวและสีชมพู
โอ้โห สีฟ้าใช่ย่อยสีฟ้าใช่ย่อย
ใครเต้นดีใครเต้นดีผู้บริหารแจกรางวัล โอ้โห นี่มีเงินด้วยโอ้โห สุดยอดสุดยอดโอ้โห เอาน้องช่วยแจกเลยโอ้โห
การเต้นดีการเต้นดีนะเอาละแล้วก็การเต้นอ่า โอ้โห สลับกระป๋องสลับกระป๋อง รอบ คนที่อยู่จากบนลงล่างคนที่สองโดน คนที่อยู่ บนสุดยืนกลางวงครับ จากล่างขึ้นบนจากล่างขึ้นบนคนที่สองยืนกลางวง
ไปรองสุดท้ายฮะแล้วก็ตัวคนที่สองฮะ
นะ
อ๋อ
โดนอีกแล้ว แนะนำจบสัมมนานี้ไปซื้อหวยนะพี่นะ โอ้โหสุดยอดแม่ นะครับ สุดยอดสุดยอดเอาละ ต่อไปนี้คนที่ยืนกลางวงครับ
ครับ
ผมให้เต้นให้มันที่สุดในโลก
อ่าฮะ
โดยต้องไม่เหมือนกับเต้นในผับทั่วๆไป ต้องเต้นที่มันแหวกแนวนิดนึงมีรำมีเซิร์ฟมีอะไรแล้วแต่
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
เออใส่หมดรอบนี้ถ้าเต้นดีให้พันหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่าพร้อม
พร้อมใจ
สองสามสี่ลุย
โอ้ยโต๊ะหักโต๊ะหักโอ้ยโต๊ะกลางก่อนโต๊ะกลางก่อนโอ้ย มาดิโต๊ะโต๊ะหักโต๊ะหักโอ้ย
แน่นอนโอ้โห ลุกเอาแรงมา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ลุกมา โอ้โหพี่วี
โอ้ ย พี่หอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวนะ
โอ้โห ไม่ไหวครับ พี่ลงทุนตรงกลางบ้าง
แล้วแต่
แล้วแต่แต่อย่าให้โดนไข่ผู้ชายไม่ใช่
ครับผม ไม่ใช่
นะฮะนะครับพร้อม สลับไข่
เฮ้ย แล้วแต่ครับแล้วแต่
ต่อไปนี้ ผมจะเลือกคนที่ดวงดีที่สุดยืนกลางวง
ทำไมฮะ โอ้โห
โดยเริ่มจากบนลงล่างคนที่อยู่บนสุดยืนกลางวงครับ
อ้าว โอ้โห ต่างฮะขอเชิญเลยฮะ
โอ้โหโดนผอ.
ยืนกลางวงครับยืนกลางวง
ก่อนเลย แม่
ไม่ได้ล็อกไว้นะฮะเนี่ย
เพื่อนเพื่อนนั่งลงฮะเพื่อนนั่งลงเป็นคนคอยปรบมือให้กำลังใจ อ่าคนที่อยู่บนสุดนะครับรบกวนทำมือแบบนี้ครับ
ยังไงฮะ
เพลงมาจัดไปชุดใหญ่ครับผม
โอ้โห รู้ว่าใส่ไว้โอ้โห โอ้โห ด้านหลังเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว สุดยอดครับพี่หง
โอ้โห
พี่หงสู้
โอเคปรบมือ
หมดรอบเร็ว
หมดรอบหมดรอบ